ผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพร ยาประสะไพล ยาไทยเพื่อคุณผู้หญิง เป็นยาสามัญประจำบ้านจากสมุนไพรไทยที่มีมายาวนาน คิดค้นเพื่อดูแลคุณผู้หญิง เพราะผู้หญิงคือเพศแม่ที่ต้องได้รับการดูแลและใส่ใจ ผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพร ยาประสะไพล มีส่วนประกอบสำคัญได้แก่ ไพล เทียนดำ ขมิ้น อ้อย ขิง ดีปลี พริกไทย กระเทียม ว่านน้ำ ผิวมะกรูด มีสรรพคุณ แก้อาการจุกเสียด แก้ระดูไม่ปกติ ขับน้ำคาวปลา สำหรับคุณแม่หลังคลอดบุตร แก้คันเนื้อตัว ปวดเมื่อย ที่อาจทำให้หงุดหงิดได้ แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ มาน้อย หรือมาไม่สม่ำเสมอ หรืออาการปวดประจำเดือน ผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพร ยาประสะไพล ช่วยกระตุ้นสารคัดหลั่งเพื่อป้องกันช่องคลอดแห้ง ลดการบีบตัวของกล้ามเนื้อมดลูก เป็นการแก้อาการปวดประจำเดือนที่ต้นเหตุ ซึ่งเป็นผลดีต่อตัวเองในระยะยาวกว่าการกินยาแก้ปวดประจำเดือนทั่วไป ซึ่งยาทั่วไปจะเป็นการกดระบบประสาทไม่ให้รับรู้ถึงอาการปวด จึงทำให้หายปวด แต่ไม่ได้แก้อาการปวดที่ต้นเหตุ และอาจมีผลเสียตามมา
เข้าชมรายละเอียดผลิตภัณฑ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Chalam ดอท คอม หรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากผู้ที่แชร์คลิปนี้
แฉล้ม วิถีธรรมชาติเพื่อคุณผู้หญิง